สวัสดีเพื่อนๆสาว MARVEL SNAP กันด้วยนะฮะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับและนี่คือการแข่งขันรอบที่2นะครับต้องบอกก่อนเลยว่ารอบนี้เนี่ยผมตกรอบแล้วนะครับเจอกับภูมินะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปดูดีกว่าว่าผมตกรอบยังไงครับและนี่คือการแข่งขันรอบที่2ผมนะฮะซึ่งรอบนี้เจอกับภูมินะก็ต้องบอกเลยว่ารอบนี้เป็นรอบที่ผมแพ้นะครับ แต่จะแพ้ยังไงเดี๋ยวไปชมกันนะฮะบอกเลยว่าเป็นการแพ้เพราะสนามเลยนะ ต้องบอกเลยนะว่าแพ้เพราะสนามเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับสนามเลวร้ายกับผมมากนะฮะ รอบนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะ เพลแรกเนี่ยนะครับผม ลงอะไรไม่ได้นอกจากโยนหินไปก่อนนะครับคือต้องบอกก่อนเลยนะว่าตอนแรกเนี่ยผมยังไม่รู้นะว่า deck เขาเป็นอะไรนะครับเห็นสกอร์เปียนมาเนี่ยก็ยังเดาไม่ได้นะเพราะว่าสกอร์เปียนเนี่ยมันค่อนข้างเล่นได้ว่าหลากหลายนะเล่นได้กับหลายๆ combo นะก็ยังไม่รู้นะครับ turn 2เขาลงเป็น Mister Fantastic นะครับ อันนี้เนี่ยในใจผมคิดแล้วว่าอาจจะเป็น Silver Surfer นะเพราะว่า Scorpion กับ Mister Fantastic เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น Silver Surfer นะ แล้วก็ผมเปิด Darkhawk ที่เลนขวานะครับเพื่อที่จะไม่โดนต่อยนะฮะเลนขวาเนี่ยมันปิดความสามารถนะครับปิดความสามารถเปิดตัวนะฮะเขาเอาโพลาริสดึงเข้ากลางนะฮะยิ่งทำให้ผมคิดเลยว่าไอ้ deck เขาเนี่ยแม่งเป็น deck Silver Surfer และแน่นอนเลยนะครับเพราะว่ามีทั้งโพลาริสมีทั้ง Mister Fantastic นะครับผมก็เอา Mystique นะฮะก๊อป Darkhawk นะฮะ และเขาเปิดมาเป็น wave นะครับเขาเปิด wave turn 5เนี่ยผมคิดเลยว่าเขาต้องเล่น ชีฮักคู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนนะครับ ส่วนด้านขวาผมเนี่ย เป็น Darkhawk แน่นๆและ9แล้วก็ตรงกลางเนี่ยผมเป็น Mystique นะครับที่ก๊อป Darkhawk มาผมสามารถเล่นได้2ใบนะครับเพราะว่าผมมีทั้งชีฮักนะครับแล้วก็ล็อกสไลด์เนี่ย เล่นได้เพราะว่า ตัวของชีฮักใช้2จี้นะครับส่วนล็อกสไลด์ใช้4นะฮะก็เลยลงได้2ใบนะ แล้วล็อกสไลด์เนี่ย buff หินอีก2นะครับเพิ่ม damage ให้กับ Darkhawk นะฮะ11นะฮะชีฮักตรงกลางแน่นๆนะครับแต่ปรากฏว่านี่ครับเซอร์ไพรส์มากฮะด้านขวาเขาก็มีชีฮักเหมือนกัน แต่ตรงกลางเนี่ยผมไม่คิดเลยว่าเป็นด็อกเตอร์ดูม นะครับ และด็อกเตอร์บูมเนี่ยมัน buff damage ด้านขวาได้อีก5หน่วยนะฮะทำให้ชีฮักเนี่ยบวกกับด็อกเตอร์ดูมกลายเป็น16นะฮะส่วน Darkhawk ผมใบเดียวไม่พอครับแพ้ นะฮะ เพลงนี้ก็ทำให้ผมรู้ว่าการ์ดเขามีอะไรนะฮะแต่ก็ต้องยอมไป ลาที่2ครับรอบนี้เนี่ยผมรู้แล้วว่าเขาเป็น combo wave ชีฮัก คู่กับตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งนะฮะใน turn ท้าย ก็ น่าจะเป็นพวกแบบ แอโร่ ด็อกเตอร์ดูมอะไรอย่างเงี้ยมันยัง น่าจะเป็น play สุดท้ายที่เขาจะเล่นนะฮะแต่สนามที่เปิดมาเนี่ยผมเห็นแล้วปวดใจเลยเพื่อนๆคือไอสนามแรกเนี่ยหลัง turn 4มันจะลงไม่ได้แล้วนะครับและสนาม2เนี่ยหลัง turn 4จะปัดการ์ดทุกใบเข้าด้านขวาเท่ากับว่าด้านซ้ายเนี่ยคือผมแพ้แล้วนะสู้ไม่ได้แล้ว คือผมไม่มี damage แล้วอ่ะแล้วเขามี Mister Fantastic เนี่ยคือเลนซ้ายเนี่ยผมสู้ไม่ได้แล้วผมแพ้แล้ว อันนี้ผมรู้ตัวแล้วว่าด้านซ้ายเนี่ยผมแพ้แล้วแน่นอน 100% เพราะว่าการ์ดของผมเนี่ยไม่มีอะไรเลยที่สามารถไป boost damage ด้านซ้ายได้ นะครับ ในหัวผมเนี่ยคิดแค่ว่าผมจะ สู้กลางกับขวานะครับและดู play ที่เขาเล่นนะครับปวดใจมากเขาเอาโพลาริสครับดึงซาบูผมไปนะฮะที่สนามคินทานะครับทำให้ซาบูผมเนี่ย เอฟเฟกหายนะครับเอฟเฟกซาบูหาย คือเล่นยากหนักจัดเข้าไปอีกนะครับ ก็สนามแบบทำผม เสียใจมากเลยฮะ play นี้เนี่ย ผมสามารถเล่นได้ทั้ง ไดโนเสาร์กับมิทิกนะครับแต่ว่าผมจำได้ว่ารอบที่แล้วเขาเล่นเวฟผมก็เลยเอาเป็นมิทิกก๊อป คอสโมนะครับแล้วก็ไม่ลงอะไรเลย เพื่อที่จะให้เขาเล่น wave นะครับผมวัดใจเลยว่าเขาต้องลง wave พอเขาลง wave มาปุ๊บมิทิกเราก็ก๊อปความสามารถของคอสโมปิด เปิดตัวเขานะครับส่วนเราก็จะสามารถลงได้2ใบนะครับเหมือนเดิมเป็นไดโนกับ ชีฮักหรือไม่ก็เป็นดาร์คฮอคกับชีฮักนะ play นี้ผมอ่านเขานะ แต่ว่าต่อให้ผมอ่านออกเนี่ย ผมก็คิดว่า damage ผม boost ไม่พอ นะ เนี่ย คือผมคำนวณละ ผมดูจากการใน deck เขามี5ใบใช่ไหม มัน boost เต็มที่ก็ได้แค่10ใช่ป่ะ10ด้านขวาผมก็แค่12แล้วเขายังไม่ได้ลงอะไรเลยอะ ซึ่ง คำนวณ damage ยังไงก็สู้ไม่ได้เพราะว่าซ้ายเขามีทิ้งติ่งไว้2ยังไงก็ไม่ไหวนะครับผมก็กดยอมไป คือสนามมันทำร้ายจิตใจผมมากเลยอะ แล้วก็เข้าสู่รอบที่3นะครับ สนามเนี่ยผมโดนฮาร่านะฮะสนามตรงกลางเนี่ยผมไม่คิดจะสู้เลยนะ สนามกลางเล่นไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าเล่นสนามกลางเนี่ยแล้วเขา boost damage เพิ่มเนี่ย เราแย่แน่นอนนะฮะฮาร่ามันจะทำให้เราเสียซาบูไปแล้วมันจะเล่นยากนะครับผมก็เลยตัดสินใจ ปล่อยกลางเลยสู้ซ้ายนะครับลงซาบูแล้วก็เอาคอสโมมาปิดไว้ก่อนนะ และดูสิ่งที่เกิดขึ้นครับเขาเอาโพลาริสครับดึงซาบูผมเข้าฮาร่าครับ คือผมแบบส่ายหัวเลยแบบเชี่ยกู ซาบูกูจะไปอีกแล้วเหรอ แต่ผมก็แก้ play นี้ด้วยการเอา Dark Hawk ครับ ลง damage ไปบวก 10 นะฮะ เป็น 12 ของเขาเป็นลิซ่านะครับ เต็มที่ก็ 10 ของเราเป็น 12 ครับ สามารถสังหารได้ 2 ตัวฮะ ผมต้อง save ซาบูไว้นะ หลังจากที่ save ซาบูไว้นะครับ เราก็สามารถลง Mythic combo คู่กับโยนหินได้นะครับ นี่ฮะ จริงๆเราเอา Mythic ลงใบเดียวก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเขาลง wave เนี่ยเราก็สามารถเล่นได้หลายใบนะครับ แต่ว่าผมดันเอาหินลงไปด้วยนะทำให้ ชางชีผมเหลือ 3 นะครับ จริงๆถ้าชางชี ไม่ใช่ชางชีพูดผิดชีฮักเหลือ 3 นะครับ ถ้าเราไม่ลงคอกเนี่ย เราก็สามารถเล่นชีฮักคู่กับไดโนได้นะ แต่ว่า play นี้เราจะสามารถเล่นชางชีคู่กับชีฮักได้นะ ผมก็คิดอยู่ว่าจะเอาเป็น ชีฮักแปะซ้ายชางชีเข้าตรงกลางดีไหม เหตุผลที่ผมเล่นอย่างนี้เพราะว่าตรงกลางเนี่ยถ้าเขาเอาชางชีมาต่อย ดาร์คฮอกเราเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาต่อยไม่ได้อยู่แล้วดาร์คฮอกเรา damage 8 play นี้ก็คือผม ไม่โดนต่อยนะดาร์คฮอกอะแต่ผมเอา ชางชีมา boost damage เพิ่มอีกนะฮะ2หน่วยให้กลายเป็น 14 เพราะว่าเราเปิดก่อนยังไงเราต่อยเขาไม่ได้อยู่แล้วนะ ส่วนตรงซ้ายเนี่ย เราเอาหมาปิดไปแล้ว ลงชีฮักไปยังไงก็ไม่โดนต่อย เพราะว่าเนโคชาเนี่ยมันลบ2หน่วยอยู่แล้วนะฮะ ชีฮักผม damage ก็ถูก nerf ไปอีก play นี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าจะชนะ แต่ว่าผมเลือกที่จะไม่ snap เพราะว่าถ้าเขากดยอมเนี่ย เราจะได้1นะครับ ผมก็เลยไม่ snap แต่เขาก็กดยอมนะ สุดท้ายก็ได้1 kill อยู่ดี ผมก็ได้แต้มคืนมา1นะฮะ แต่สถานการณ์ก็ยังไม่ได้เปรียบอยู่ดี ราวที่4นะครับ ราวนี้นะฮะ เปิดมาเป็นโครงการเพกาซัสครับ ผมมีการ์ดพอที่จะเล่นได้ใน turn นี้นะครับ หมดจี้เลยก็คือลงไดโนคู่กับโยนหินนะฮะ ไป1ก้อน แล้วคือเล่นหมดจี้เลยอะ turn เนี้ย แล้วเขาก็เล่นเป็นแอโร่นะครับ ดึงเข้าซ้ายนะครับ ไอแมนฮะ ฉีดเข้าไปที่มูนเกิล ผมไม่สามารถเล่นชีฮัก2ใบได้นะ จากนั้นครับ โอ้โห ตรงกลางเป็น The Big House นะครับ The Big House จริงๆ ไม่ใช่ปัญหาของเรานะ ถ้าเราสามารถลงซาบูได้ แต่เกมนี้ Big House มีปัญหาเพราะว่าเราไม่สามารถลงซาบูได้นะครับ ทำให้ Dark Hawk เราเนี่ย 4 Energy นะฮะ ลงไม่ได้เลยครับ และ turn นี้ครับ ก็ทำอะไรไม่ได้ต้องปล่อยผ่านไปนะฮะ แบบช่วยไม่ได้เลย จริงๆ ถ้าหากว่าผมลงไดโนทีหลังเนี่ย เราสามารถเอา Mythic กอฟได้ แต่ผมลงหินทีหลังไง ก็เลยไม่สามารถเอา Mythic กอฟไดโนได้ นะครับ รอบนี้ผมก็ทำได้แค่เอา Dark Hawk แปะไว้สักสนามหนึ่งนะครับ เขา boost ตรงกลางแน่นๆเลยนะฮะ คือจริงๆชีฮักเราลงตรงกลางได้นะ แต่ชีฮักลงไป9หน่วยอะ ซึ่ง ลงได้แค่ใบเดียว ใบอื่นก็ลงไม่ได้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไม่สู้กลางแล้วนะครับ เพลงนี้คิดนานนิดนึงนะ ผมจำได้เลยว่า ผมกำลังลังเลอยู่ว่าผมจะ boost กลางดีไหม ผมสามารถ boost กลางได้ด้วย Mythic นะครับ ใบหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้ว play ที่ผมเล่นก็คือเล่นซ้ายกับขวานะครับ ตรงกลางไม่เล่น นะครับ คือเราไม่รู้ไงว่าใจเขาเนี่ยจะเล่น wave ใน turn 5หรือเปล่านะครับ ถ้าเขาเล่น wave ใน turn 5เนี่ย ผมลง Mythic ใบเดียวจะคุ้มมาก แต่เราไม่สามารถอ่านใจฝั่งตรงข้ามได้ไง เขาอาจจะไม่เล่น wave ก็ได้ เราก็จะลำบากนะครับ ผมก็เลย ลงแม่ง2ใบเลย กระจาย damage ฮะ เอา Mythic ซ้ายแล้วก็ Black Widow ลงขวา แต่สุดท้ายครับ สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเปิดมาด้วยนี่ครับ ชีฮักครับที่เลนขวา เห็นนะ คือถ้าเมื่อกี้ผมลงเป็น Mythic ใบเดียวอะแล้วเขา ลงชีฮักมาผมขาดทุนเลยนะ เพราะว่าเขาไม่เล่น wave ตามที่ผมคิด คือเราไม่สามารถเดาใจฝั่งตรงข้ามได้นะครับ เผลอๆเขาจั่วไม่ได้ด้วย เขาก็เลยลงชีฮักมาใบเดียว ส่วน play นี้เนี่ยผมคิดแล้วว่า รอบเนี่ยแย่แล้ว เพราะว่าผมจั่วไม่ได้หมานะครับ เลนซ้ายเนี่ย damage ผม 11 กับ 10 เนี่ย น่าจะโดนชางชีต่อยแน่ๆนะครับ โอกาสแพ้สูงมากนะครับ น่าจะโดนชางชีต่อยแน่ๆซ้ายอ่ะ แต่ว่า ผมก็วัดใจเขานะ เผื่อเขาไม่มีชางชีนะครับ เพราะว่าเขายังไม่เปิดชางชีเลย ปรากฏว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขามีครับ คือก่อนหน้านี้เขายังไม่เคยเปิดชางชีเลยนะ คือผมเลยไม่รู้ว่า deck เนี่ยมีหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยแบบ อ่ะ ถือว่าซื้อใจ ยอมเสีย4คิ้วเพื่อดูว่ามีชางชีไหมนะครับ แล้วก็มีจริงๆ คือสมมุติว่าถ้าเรารู้อะว่าเขาไม่มีชางชีเนี่ย เราจะได้ เล่นได้สบายขึ้นนะ เราจะได้กล้าเล่นหน่อย แต่พอเราวัดใจ4คิ้ว แล้วก็โดนชางชีมาเนี่ย คือเรารู้แล้วว่า deck เขามีชางชีนะฮะ ก่อนหน้านี้เขายังไม่เปิดตัวไง และ play นี้ครับ ไอแมนนะครับ ฉีดใครไม่ฉีด ฉีดโดนซาบูตั้งแต่ใบแรกเล่นไม่ได้อะ turn 2 สนามแรกเป็น Danger Room นะครับ ลงไม่ได้ครับ turn 2 โดนสกอร์เปียนนะครับ ปาดมาอีกครับ -1 ทุกใบฮะ นี่ครับ กว่าจะลงซาบูได้ turn 3ครับ ลงซาบูได้ใน turn ที่ 3 คิดสภาพดู Danger Room ลงไม่ได้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าถ้าซาบูโดน Danger Room เนี่ยทำให้เล่นยากขึ้นอีกเยอะเลยนะฮะ ราวนี้ผม ลง White Queen เหรอผมน่าจะลงหมานะโยนหินแล้วก็หมาปะ อ๋อเป็น White Queen ครับ จำเพตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะนานแล้ว <laughs> ประมาณ2วันแล้วแหละ สำหรับการแข่งนี้นะ ผมเพิ่งมาอัพย้อนหลังให้ชมกัน White Queen ครับ ลงไปที่สนามขวานะแอตแลนติสนะเอา damage ครับลงไปตัวเดียวโดดๆเลย แต่ว่า White Queen ผมโดน Scorpion ปาดนะครับทำให้ damage หายไป1ไดโนฮะลงที่เลนกลางนะครับ เขาเปิดเป็น wave เลยฮะลงได้2ใบครับส่วนเรานะฮะ นี่ครับ ของเรา ลงได้2ใบเหมือนกันนะครับเป็น Doctor Doom กับ คอส4 1ตัวอะไรก็ได้ ซึ่งเหตุผลที่ลงได้2ใบเนี่ยเพราะว่าไททันครับมันลด Energy ตัวคอส6ลง1นะครับและ Doctor Doom เป็นตัวคอส6นะครับทำให้ Doctor Doom เนี่ย พลัง Energy เหลือ3ได้นะครับ เพลงนี้ผมคิดว่าผมจะสู้ ตรงกลางนะครับกับซ้ายนะ ส่วนด้านขวาเนี่ยผมคิดอยู่ว่าเขาต้องเล่น Doctor Doom แน่ๆถ้าเขา boost Doctor Doom มานะครับ Doctor Doom มันก็จะ บวกกับสนามแอตแลนติสทำให้ มี10หน่วย เท่ากับ White Queen ของเรานะครับ ผมก็เลยคิดว่า ต่อให้เราลง Doctor Doom ไป Doctor Doom ก็ส่ง Doombot ไปที่เลนขวา boost damage ก็ได้แค่10เหมือนเดิม นะ ผมก็เลยปล่อยเลยปล่อยขวาเลยผมมาสู้กลางกับซ้ายนะครับ จริงๆตรงกลางเนี่ยผมกลัวโดนชางชีต่อยเหมือนกันนะไดโนเนี่ย เพลงนี้ถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะคิดแล้วคิดอีกสู้ไม่ได้กดยอมนะครับ ใช่ไหม ถ้าผมเอาหมาปิดตรงกลางเนี่ย ผมก็ น่าจะโดน Doctor Doom อยู่ดีเพราะ Doctor Doom สามารถลงได้ทุกสนามนะครับ ผมก็เลยกดยอมไป เราเสี่ยงไม่ได้อะเพราะว่าถ้าเราแพ้อีกเราก็คิ้วหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตที่คิ้วผมนะ คิ้วผมอะ คิ้วในเกมนะไม่ใช่คิ้วอันนี้ คิ้วในเกมเนี่ยผมเหลือแค่3นะครับแถบสีฟ้ามันบังไว้1ช่อง จริงๆเลือดผมเหลือ3นะครับส่วนภูมิเนี่ยเลือดเขาเหลือ9นะครับสถานการณ์บีบจัดๆนะครับคือแบบว่าวินาทีนี้เนี่ยแพ้ไม่ได้แล้วนะครับ แพ้ทีก็คือเสียหมดเลยนะ แต่ผมสามารถกดยอมได้1ครั้งนะครับ แต่ถ้าเขา snap มาก็คือแห้งเลย โยนหินไปครับ สนามตรงกลางครับ ปิดสนามอีกแล้ว ห้องนิรภัยทำให้ผมเล่นตรงกลางไม่ได้นะ สำหรับ คามาถาดเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดก่อนนะ ผมคิดแล้วว่าเขาอาจจะลงสกอร์เปียนมานะครับ แต่ผมเอาหมาปิดคามาถาดเพื่อกันด็อกเตอร์ดูมนะครับ เพราะผมคิดว่าเขาน่าจะจวดได้ด็อกเตอร์ดูมแล้วก็ เสกดูมบอดได้2ใบนะฮะ แล้วดูสกอร์เปียนลงคามาถาดครับ ปาด2ที การ์ดผมนี่แทบจะเล่นไม่ได้เลยครับ คือแบบ สนามแบบอวยจัดๆเลยนะ แล้วของผมซาบูไม่ขึ้นทำอะไรไม่ได้เลย ผมก็ทำได้แค่เนี่ยครับ White Queen นะ ดูก่อนว่าเขาจั่วอะไรได้บ้าง เป็น คอสสูงๆเขาเป็นด็อกเตอร์ดูมครับที่ได้มา ห้องนิรภัยครับ ต้องรีบลงนะฮะ ตอนแรกอะผมคิดว่าผมจะไม่สู้แล้วตรงกลางอะเพราะว่าเรา boost damage ตรงกลางไม่ได้แล้วนะครับ แต่เรายังมีด็อกเตอร์ดูมอยู่นะฮะผมนึกขึ้นได้ว่าเราได้ White Queen เสกด็อกเตอร์ดูมมา เราก็เลยสามารถ boost damage ตรงกลางด้วยด็อกเตอร์ดูมได้ ผมก็เลยตัดสินใจเอาไดโนลงกลางแม่งเลย เพลงนี้นะครับ เพราะว่าตรงกลางเนี่ยยังไงมันถูกปิดสนามแล้ว เราลงอะไรไม่ได้แล้ว ยังโชคดีหน่อยที่ว่าเอาด็อกเตอร์ดูมจากเขามานะครับ นี่ฮะเขาเอา arrow ดึงเข้ากลางครับ แต่ของเราเป็นไดโนไงเราใหญ่นะฮะ damage เรามัน boost ได้อีกครับ เพราะว่าเรามีด็อกเตอร์ดูมเขาก็เลย ก็ยอมครับ เพราะเขาไม่ได้เล่น wave ฮะเขาลงได้ใบเดียว นะครับ ก็ยอมไปฮะทำให้ราวนี้ผมได้มาอีก2คิวนะครับ แต่สถานการณ์ก็ยังไม่ได้เปรียบนะ เสียเปรียบอยู่ดี เข้าสู่รอบที่7นะฮะ เดิมพันสูงนะครับ และดูสนามครับ อาสมแห่งเวทครับ ผมนี่แทบปวดใจ และโดนไอแมนฉีดเข้ามาที่คอสโมครับ อาสมแห่งเวทเนี่ย คือต้องบอกก่อนเลยนะว่าด้านซ้ายเนี่ยผมสู้ไม่ได้แล้วนะ ซ้ายผมแพ้แล้ว เพราะว่าผมไม่มีอะไรที่สามารถลงฝั่งซ้ายได้เลย แต่เขายังมีมิสเตอร์แฟนตาติก แต่โชคยังเข้าข้างผมอยู่หน่อยหนึ่งนะฮะ ด้วยที่สนามขวาเนี่ยเป็นสเปโทรนนะครับ ทำให้ เขาลงอะไรไม่ได้แล้ว เพราะเขาเปิดลิซ่าไปแล้วครับ นี่ครับมิสเตอร์แฟนตาติกครับ คือตอนนี้ต้องบอกว่าต่างฝ่ายต่างชนะไปแล้วคนละสนามนะครับ ผมชนะขวาแล้ว เขาชนะซ้ายนะครับ แต่ผมอยากรู้ว่าการ์ดเขามีอะไร ผมก็เลยตัดสินใจเอา White Queen ลงมิติคอนตัมนะฮะ ยอมโดนลด damage นะครับ เพราะว่า White Queen เนี่ยมัน boost ขวาไม่พอนะฮะ boost ขวาลิซ่าไม่ไหว play นี้เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจนะ ผม ว่าจะชนะแน่ๆ ผมเปิดไดโนครับ แล้วก็น่าจะกด snap ในตานี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ ยังไงไดโนอ่ะมันเบิ่มอยู่แล้วอ่ะมันชนะลิซ่าได้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่โดนต่อยด้วย เพราะว่าสนามนั้นลงได้ตัวเดียว นะครับ แต่ผมก็ยังไม่จบ turn นะคิดนานอยู่นะ จำได้ว่าคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก ลงไดโนไป ที่เลนขวา แต่ในมือผมเนี่ยยังมี Mythic อยู่นะครับ Mythic Rock Slide นะครับ Dark Hawk นะฮะก็คือผมสามารถเล่นได้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะจบด้วย Dark Hawk Rock Slide หรือว่าเอา Mythic กับไดโนก็ได้นะครับ คือเล่นได้เยอะอะนะครับสำหรับ play นี้เนี่ยผมก็กดจบ turn ไปนะคิดนานนิดนึงนะเพราะว่าเราเลือดน้อยแล้ว เขาเปิดมาเป็น wave นะครับ เขาจะลง2ใบ เหรอไม่เดี๋ยวเขาเหลือที่แค่ที่เดียวนะฮะยังเขาลงได้ใบเดียวอยู่แล้วนะครับแต่เราลงได้2ใบครับ ผมก็นี่เลยครับ play นี้ผมคิดอยู่นานเลยนะว่าจะเล่นระหว่าง Dark Hawk Rock Slide หรือว่า Mythic ใบเดียวนะครับ ผมสามารถเล่น Mythic คู่กับ Moon Girl ได้ด้วยนะ play เนี้ย สุดท้ายแล้วก็คำนวณ damage นะครับแต่ ตอนจบเนี่ย จบที่ Mythic นะ เล่น Mythic กับ Moon Girl ไม่ได้เพราะว่า Mythic โดนไอซ์แมนฉีด นะครับมันโดน wave มา ไม่ใช่เด็กคนที่โดนฉีดคือคอสโมส่วน Mythic อ่ะมัน cost 3แล้วก็โดน wave ทำให้ Mythic กลายเป็น4 Energy ฮะถ้าจะลงแล้วก็ลงได้แค่ Mythic ใบเดียวผมคำนวณ damage แล้ว Mythic damage แน่นกว่าครับเพราะว่า damage ของ Mythic จะกลายเป็น12หน่วย นะครับ10 14เด้ไม่ใช่12 buff สนามอีก2กลายเป็น14ผมก็ชนะไป ขนาดมั่นใจนะว่าชนะชัวร์ยังคิดนานเลยเพราะว่าเลือดมันไม่เหลือแล้วนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือเลือดผมเหลือ3ส่วนฝั่งตรงข้ามเลือดเหลือ4นะครับ แล้ว play นี้แพ้ชนะนะครับ จะเสีย3คิวนะฮะถ้าผมชนะเขาได้ในรอบนี้เขาจะเลือดเหลือ1ผมจะเลือดเหลือ3นะครับ และสนามครับออกมาเป็น turn 3 4 5ไม่สามารถลงตรงกลางได้และผมจั่วอะไรไม่ได้เลยลงไม่ได้ครับ turn 2ต้องปล่อยผ่าน สถานการณ์แบบย่ำแย่ขั้นสุดครับ และดูครับ turn 3ครับหินโผล่มาครับลงไม่ได้อีกครับต้องยอมครับสับการ์ดครับ คือแบบมีการ์ดอยู่ในมือแต่เล่นไม่ได้ฮะ ชีวิตรันทดจัดๆผมลงได้แค่ Rock Slide ฮะ turn นี้ครับ สถานการณ์บีบจัดๆเลยอะแบบน่าสงสารตัวกูเองมากๆเลยสนามแบบเลวร้ายมากๆนะครับ ผมก็โยนหินไป1ทีนะฮะ turn นี้ก็ลงได้แค่ Dark Hawk นะครับ1ใบที่เลนซ้าย นะฮะ คือผมถือคติว่าผมจะสู้จนกว่าเขาจะ snap นะครับถ้าเขายังไม่ snap เราก็จะสู้แต่ถ้าเขา snap เนี่ยเราต้องกดยอมนะ เขาลงมาเป็น wave นะครับผมเปิดได้ Dark Hawk นะครับ ผมสามารถลงได้แค่ใบเดียวนะฮะคิดสภาพลงได้ใบเดียว และสนามแบบนี้เขาลงได้2ใบแน่นอน เขาน่าจะลงชีฮักได้แล้วก็ลง ด็อกเตอร์ดูมได้ play นี้เนี่ยคำนวณยังไงแล้วผม13 2สนาม ส่วนด้านขวาปล่อยไว้6ซึ่งถ้าเขาลงเป็นชางชีต่อยซ้าย แล้วก็ด็อกเตอร์ดูม มาใบหนึ่ง ผมก็แพ้แล้ว ผมก็เลยกดยอมดีกว่าเลือดเหลือ1นะครับเขายังเหลือ4อยู่ ถ้าผมจะต้องชนะเขาเนี่ยผมต้องชนะเขา2รอบนะครับผมถึงจะสามารถปิดเกมได้ ราวนี้นี่เป็นราวตัดสินแล้วครับเพราะว่าเลือดผมไม่เหลือแล้วนะ วัดกันจนนาทีสุดท้ายแต่ผมก็สู้สุดใจเลยนะ สนามมาเป็น Dream Dimension นะครับ ไม่มี play ไหนน่าเสียใจ เท่า play นี้แล้วครับ เดี๋ยวลองดูไปพร้อมกันนะว่าผมเล่นพลาดตรงไหนนะ พลาดแค่นิดเดียวเองอะ นี่และสนามโผล่มาเป็นมอแลกนะครับผมส่ายหัวเลยผมรู้แล้วว่าตรงกลางผมสู้ไม่ได้ละเพราะมอแลกเนี่ย มันต้องลงที่เลนอื่นก่อนถึงจะสามารถลงมอแลกได้ใช่ไหมแต่ว่าผมจั่วไม่ได้ซาบูเลยนะครับทำให้คอร์สผมเนี่ยenergy ไม่ถูกลดนะครับไอ้พวก การ์ดของผมเนี่ยไม่ถูกลด energy ลงไม่ได้แน่นอนแล้วสนามเสกการ์ดโผล่มาครับ ทำให้ผมไม่ได้จั่วนะฮะ turn นี้ ผมเปิดคอสโมก่อนฮะที่เลนขวานะครับแต่ว่าเขาเอาวอลเจอร์นะครับลงที่เลนกลางนะครับเขา boost กลางกับซ้ายนะผมไป boost ขวาแน่นๆนะครับด้วยดักฮอก นะครับ ซึ่งราวนี้เนี่ยผมพลาดมากๆพลาดมหันต์เลยตรงที่ว่า ถ้าผมไม่ลงอะไรเลยนะครับ ดูนะว่าผมพลาดยังไงนะอันนี้เป็น turn 4นะครับ ผมเปิดดักฮอกไปปุ๊บ turn 5 Dream Dimension โผล่มาทำให้ Energy ทุกใบเพิ่มนะครับ play นี้เนี่ยผมลงได้แค่ใบเดียวก็คือ Mystique นะครับกับจังเกิลนอตใช่ไหมแต่จังเกิลนอตเนี่ยผมคิดว่าผมจะลงใน turn สุดท้ายนะครับเพื่อที่จะดันชางชีออก แต่ play ที่ดีที่สุดคือผมต้องไม่เล่นอะไรเลยข้าม turn เพื่อที่จะเล่นชีฮักกับมิทิกใน turn สุดท้ายเขาตัดสินใจข้าม turn ปุ๊บปรากฏว่าผมเนี่ย ดูผิด ผมคิดว่า damage ของมิทิกเนี่ยมันจะเพียงพอที่จะทำให้ผมเปิดก่อนได้ นะครับกลายเป็น damage มันอัดไม่พอเว้ยเพราะว่า Sunspot damage มันเพิ่มนะครับ damage Sunspot เพิ่ม6หน่วย กลายเป็น6หน่วยนะครับเพราะเมื่อกี้เขาข้าม turn ไป แล้วเขาเปิดก่อน ทำให้ต่อให้ผมลงจังเกิลนอตไปเนี่ย เขาก็สามารถต่อยมิทิกผมได้อยู่ดีนะครับ อันนี้ผมพลาดจัดๆเลยนะผมคิดว่าผมจะเปิดก่อนแล้วผมจะเอาจังเกิลนอตเนี่ยดันชางชีออก อันนี้คือ play แรกที่ผมคิด แต่ว่า ผมมาเห็นว่าเขาเปิดก่อนผม boost damage ไม่พอ แล้วก็น่าจะโดนชางชีต่อยนะครับ อันนี้ผมรู้ตัวแล้ว ผมทำอะไรไม่ได้แล้ว แล้วผมลงได้แค่ใบเดียวด้วยนะฮะ ต่อให้ลงอะไรไปก็ไม่คุ้มเลย ลงได้แค่ไดโนใบเดียวแล้วก็ภาวนาให้ เขาจั่วไม่ได้ชางชี เท่านั้นเลยที่จะทำได้นะครับ ผมลงตรงกลางไม่ได้ครับ เพราะว่าโดน สนาม Dim Dimension และจั่วไม่ได้ไอ้นี่ด้วยนะฮะ จั่วไม่ได้อะไรอะ ได้ ซาบูด้วยนะฮะ แล้วก็โดนชางชีจริงๆครับ เรียบร้อย ไดโนผม boost damage ได้แค่17นะ สู้20ไม่ไหวฮะ สุดท้ายก็แพ้ไปนะ คือถ้าไม่โดนชางชีต่อยอ่ะ ยังไงก็สู้ได้นะครับ แต่แบบผมพลาดอ่ะ ผม play นี้ผมพลาดมากๆ ผมน่าจะข้าม turn แล้วก็เล่นเป็นไดโน แล้วก็ลงชีฮัก สุดท้ายก็แพ้ไปโดยปริยาย นะครับ ก็ จบไปนะครับ เป็นการแพ้ที่ น่าเสียดายมากๆเลย น่าเสียดายสุดๆนะฮะสำหรับ play นี้ ก็ต้องยอมนะครับ สนามแบบว่าทำร้ายจิตใจผมมากเลยนะฮะ แล้วก็สำหรับทัวร์นี้ก็ผ่านไปนะฮะ เอาเป็นว่าตกรอบเร็วมาก ทัวร์หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่แน่นอนครับผม
Bring it back, back. Bring it back, back. Bring it back, back. Bring it back, back.